เมื่อพี่เกสต้องมาเอาชีวิตรอด 24 ชั่วโมงในโลก Minecraft ที่หมูทุกตัวมันให้ของ OP กับเราได้ มันไม่ใช่แค่ของ OP ธรรมดาธรรมดานะคะทุกคน แต่มันโคตรจะ OP เลยล่ะ ในโลกใบนี้จะสนุกและมันส์ขนาดไหน ไปชมกันเลย
กดติดตามและกดกระดิ่งกันหรือยังคะ อย่าลืมกดกันนะ สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับพวกเราอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็อยู่กับเกสแล้วก็อยู่กับน้องแคลร์อยู่ใน Minecraft เอาชีวิตรอด 24 ชั่วโมง วันนี้เราจะไปป่ามังกรแล้วก็ลง The End ด้านล่างกันเลยดีกว่า เราจะไปดูที่ The End ว่ามันจะเป็นยังไง แล้วก็จะไปหาเรือกันด้วยนะจ๊ะ โอเค วันนี้เนี่ยเราอยู่ใน Minecraft ที่ไม่ปกติอีกแล้วจะลงไงวะเนี่ย แล้วทำไมมันต้องมา generate โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหไม่ล่วงด้วยนะประเด็นนะโอ้โห
ไปเลยมี่ อ้าว
อู้เกือบตาย โอ้ my god
มีลงไปไกลมากมี
เออว่ะ เราตัดต้นไม้ก่อนแล้วกัน โอ้โห แล้วมันจะลงไง ค่อยๆลงแล้วกัน ชึบชึบชึบโอ้โห ดีนะมีเนื้อหมูมาแล้วนะคะในเมื่อเรามีเนื้อหมูอยู่ในมือเนี่ย นั่นแหละ มันจะเป็นอะไรพิเศษในเกี่ยวกับหมู แต่เราตัดไม้กันก่อนแล้วกันเนาะ เพราะว่าพื้นฐานในการเล่น Minecraft เข้ามาเนี่ย เราก็ต้องตัดต้นไม้นะคะ ซึ่งต้นไม้ เอาต้นไหนดีอะไม่ค่อยมีเลยอะต้นไม้น้อยมากอะ
น้อยมากเลยมีแห้งแล้งแห้งแล้ง
แห้งแล้งมาก หาต้นไม้ไม่เจอเลย โอ้โห นะคะ แล้วก็ตัดทีเดียวเนี่ยก็คือร่วงทั้งต้นมาเลยทีเดียวนะคะ เราก็คือแค่ตัดแล้วก็พอแล้ว ตัด2ต้นพอมั้ง เยอะจัดเลย <laughs> ใครอยู่ไหน เราจะไป
หนูกำลังเป็นคนเอาถ่านมี
หาหมู เฮ้ย เราเจอคนเอาถ่านแล้วอะ โห แต่แบบพี่เกพูดเลยนะ การตัดต้นไม้ครั้งหนึ่งมันทำให้ขวานเกือบแตกเลยนะเอาดีๆจริง
โอ้โห ต้นมัน
โอ้โหโหด
โอ้โห
โคตรโหด ยิ่งถ้าเป็นต้นใหญ่ๆเนี่ย แต่มันก็ดีตรงที่ว่าตัดแล้วมันคุ้มอยู่
โอ้
คือดูนะ ฮึบ โบ๊ะ โอ้โห เฮ้ย ฉันได้ยินเสียงซอมบี้
ทำงานสะดวก
เฮ้ย เอ๊ะ เอ๊ะ ไม่เอา ไม่อยากได้ยิน ไม่สนิทกันนะ อยู่ๆก็จะมาอะไรอะ ไม่ได้สนิทกันขนาดนั้นนะ อยู่ๆจะมาเฮ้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 โอ้ พูดจานี่ไม่รู้เรื่อง ไปดีกว่า หาหมูดีกว่านะคะ ตอนนี้คือเรา โอ้โห พี่เกเชื่อว่าเราจะต้องหากันไม่เจอแน่ๆเลยวะแม่งเอ้ย
ไม่หนูเห็นซากต้นไม้นี้นะ
จริงเหรอ
มีก็หาไปได้ อ่ะ
มันป่าไผ่เดียวกันไหม
หนู มีกำลังจะขึ้นฝั่งไหมคะ
มีอยู่บนฝั่งเฉยๆ
อ้าวแล้วหนูอยู่ในน้ำไปเลย
เฮ้ย ตัวอะไรอะ
หนูไหวนะ หนูเป็นหมาน้ำอยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่หนู ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ ไม่อยากไปทางนั้นเลยอะ
ไม่ใช่
มันดูแหลกนั้นอะ โอ้โห เห็นความป่าไผ่แล้วมันดู ดูแหลกอะเอาจริงๆ
หนูมีเรือแล้ว
ขึ้นเรือ
เราออกไปจากตรงนี้กันเถอะมี
เออว่ะเอาเลย
ไปแม่น้ำสายไหนดีครับ
สายนี้แล้วกันหงหัวไปหวงหัวไปแม่น้ำหวงหัวไป
มีแต่ตรงนู้นมันดูตันนะคะ
กันทางนี้ <laughs> เราต้องผ่านป่าไผ่จริงๆสินะ
เรื่องสินะครับ
หวงหัวเลสโก ไปเลยจ้าพร้อมพร้อมมากนั่งเฉยๆ <laughs> ฟิน เฮ้ยมีรูเล็กๆหนูต้องเอาเข้ารูให้ได้อะลูก
ได้เลยครับ
เดี๋ยวฉันว่ามันเข้าตัวฉันฉันว่านานเนี่ยว่า
<laughs>
แล้ว
เข้าตัวหนูด้วยอ้าวตัน
ไม่ตันไม่ตันไม่ตัน
มี
เฮ้ยเจอโอ้ยไฟไหม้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 
ไหนมี
นู่นข้างหน้าไฟไหม้กินข้าวก่อน
โอ้โหมีสายตากว้างไกล
ไปแล้ว
อากาศบริสุทธิ์
แล้วไหนคือหมูแล้วไหนคือไก่แล้วไหนคือตัวอะไร อุ้ยถ้ำเหรอโอ้โหไฟไหม้ว่ะ แล้วเจอป่าอีกแยะไม่ไปแล้วกันทางนั้นอ่ะมันมีป่าว่ะหนู
โอ้โห
นี่
มันเยอะจน มันเยอะจนแบบโอ้
เดี๋ยวขอลองอะไรดิขอลองอะไรดิ
ไม่มีมันเป็นธนู อ่ะไม่ครับมีต้องธนูก่อน
อ๋อ
มีอย่าฆ่าลูกหมูนะมี
เฮ้ยขอลองอะไรขอลองอะไร โอเคได้ <laughs> ได้มาอันนึง โอ้
มัน
โอ้
โทษทีนะหนูต้องไล่พ่อแม่ไปก่อนนะ
ไล่พ่อแม่วะ
ชีวิตของเรามันต้องไปต่ออะ
แค่นี้แหละไม่เยอะหรอก มีแต่ลูก โอเค เฮ้ยฉันได้ขวานอีกอันนึงมาเอาเร็วมาเอา โยนแล้ว
ได้ค่ะ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
โอ้ประกันเทียบเลย
It's here it's here it's here ลูกปะเนี่ยอ้าวไม่ใช่ลูกโอเค อุ้ยทางนี้ก็มีแต่ลูกว่ะทำไมมีแต่ลูก
พอเราฆ่าพ่อแม่เขาไปหมดแล้ว
<laughs> เฮ้ยคนแบบนี้กันวะพวกเราอ่ะแม่งจิตใจทำด้วยอะไรอ่ะ ฮะ
นั่นสิมีทำไมเราเป็นคนอย่างนี้
มีแต่ลูกว่ะ เฮ้ยมีแต่ เฮ้ยเจอโอ้โหลูกกำลังตอมตูดเลย อุ้ยเจอดาบ โอ้ยมีแต่ลูก รีบโตๆเลยพวกเธอจะได้โดนฆ่ามันซะเฮ้ยดูก็หมูอีกอุ้ยตรงนู้นก็หมูเยอะ เฮ้ยเออจัดเลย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 
อุ้ย
เผลอฆ่าลูกแน่
ๆยังครับยัง
เฮ้ยเดี๋ยวนะถ้าฆ่าลูกเดี๋ยวมันจะ drop ไหมขอลองสักตัวหนึ่ง
มีไม่นะ
ไม่ drop ว่ะ
ต้องรอโตนะมี
เฮ้ยนู่นตรงนู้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 นมีแกะมีหมูโอ้เยอะเอานะเนี่ยเส้นนี้เนี่ยมันเยอะจังเลยนะเนี่ย เฮ้ยแกะก็เยอะว่ะ เออ โอ้ ฉันได้หิน obsidian มาแล้ว
เย้
ขุดถ่านต่อ
หนูมีประกันเพียบเลย
ฉันไม่ค่อยชอบประกันเท่าไหร่ บางทีมันก็ไม่รวมกันอยู่ในอันเดียวมันไม่รวมกันในอันเดียวมันชอบแบบแยกแปลกแยกอะ
อันนี้ไม่ติดเอนชานะมี
โตยังลูกโตยังหนูรอให้หนูโตนะลูกนะ นี่รอให้หนูโตเลยรีบโตซะลูกรีบโตซะ
หน
เติบโตลูกเติบูโตเอ้ยหมูมันกินอะไรนะแครอทเหรอ
แครอทครับ
โอ้โหไม่มีด้วยแครอท ออกมาแล้วนี่มันคืออะไรนะเนี่ยอันเนี้ย
บ่อน้ำครับ
ศักดิ์สิทธิ์ว่ายเลยว่ายว่าย
ว่ายไม่ได้มีแขนสั้น
แรงมาก เราต้องข้ามน้ำข้ามทะเล เพื่อที่จะอุ้ยเจอหมู่บ้านแล้ว
ฮะ โอ้
Let's go
อย่างน้อยเราก็จะไม่เจอป่าอีกแล้วนะมี
เราจะมีเตียงเพิ่มแล้ว หนูบอกหนูเยอะแล้วมีหนูไม่เอาแล้วมี <laughs> ไหนดูซิแล้วเราโอ้โหประเด็นคือไหนโอ้ไม่มีหมูแน่
สวัสดีค่ะมีกล่องให้ไหมคะ แก
มีแต่โอ้โหเตียงสีสันแบบสดใสมาก โอเค
นู่นเลยมีทุ่งโลง
ไหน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 ทุ่งโร่งเจอทุ่งโร่งเอ้ยทุ่งโร่งต้องมีหมูอีกดิ ไหน มีผู้ว่ายน้ำไปแล้วครับ ไป ว่ายน้ำไปทำไมว่ายช้าจังอ๋อไม่ได้ว่ายโธ่ นี่มือฉันอะนะถือไอ้นี่ไว้ด้วย ไฟ มันต้องไม่มืดมันต้องไม่มืดชีวิตนี้มันต้องไม่มืด มันจะมีหมูไหมอะ
มีแหละครับ
มีแหละเขาด้วย แล้วเดี๋ยวพอเรา ได้หมูมาแล้วบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยเราไปนรกกันเลยดีกว่าเพราะเดี๋ยวเราจะไป ดีเอ็นกันอย่างโอ้โหมีแต่แกะว่ะ นี่คือหมู
รู้ว่า คงไม่ได้ไปเร็วๆนี้
โอ้ย โอ้ย หมู where are you
นี่เราต้องพูดว่าไม่อยากได้หมูเสียงนั้นใช่ไหม
เออไม่อยากได้หมูเลยเบื่อ
โอ้อยากได้แกะมากจังเลยอ่ะไก่ก็ได้วัวก็ได้
เอออยากได้แกะจังเลยอ่ะเอออยากได้แกะอยากได้ไก่เอามาอีกแล้วแกะพอบอกว่าอยากได้เอามา
เอ้ยเนี่ยหมูหมู
เยอะไหมเยอะไหมเยอะไหม
หมู หนู
โอ้น้ำตกสวยจัง
สี่ตัวครับ
เฮ้ยเยอะ แต่ก็น้อยกว่าเมื่อกี้นะ หวัดดีเพื่อน หวัดดีเพื่อน อุ้ย
เอาเลยครับ
หนูก็ได้มาเหรอลูกเหรอ
<laughs>
มันมีอะไรจะให้ดูนะเดี๋ยวฉันจะ
ครับ
โอเค ฉันได้มา1กอง
อุ้ยหมู
ไปเลยจัดการ
หมู เอ๊ะ นี่ นี่ อุ้ยหนูได้กางเกงให้มีแล้ว
จริงเหรอ
ใช่ครับ
หนูเอานี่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 มาทำที่จุดให้หน่อยเอ้ยอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ
หนูกลับมาหามีแล้ว
นี่เอานี้ไปทำให้หน่อยฮะนี่ ว่าแล้วว่ามันต้องเข้าชั้นทั้งหมดนะ โบ๊ะเข้าไป เอาไป แล้วก็จุดเลยลูกจุดเลยจุดเลย วางเตียงก่อนแล้วก็จุดเลย หรือไม่ก็โยนให้มีมา นั่นโยนจริงว่ะ วางเตียงเลยลูก วันนี้ทำประตูเล็กๆนะคะ อะไรอ่ะ นี่คืออะไรอ่ะทนไฟแหมพอดีกันเลย กินเลยแล้วกัน โอเค let's go โอเค เจอกล่องแล้ว เจอ Nether wart Nether หูดหูด Nether แล้ว เราต้องหากรงมันให้เจอเอาดี
มีจริงๆเราไม่จำเป็นแล้วนะ
ๆ เมื่อกี้ตีไปทีหนึ่งคือมา20กว่าอันนะแต่ว่าฉันอยากเจออ่ะ เฮ้ยนี่ปะนี่ปะฉันเห็นเป็นบันไดอย่างเงี้ยมันต้องใช่ ส่วนมากขึ้นบันไดแบบนี้ไปโป๊ะ
ตัน
หัวจะปวดเลย มันยิ่งใหญ่เกินอ่ะ ฉันว่าตันป่าวะน่ะทางนั้นอ่ะ
หนูมองไม่ค่อยเห็นอ่านตัดครับ
ฉันว่าได้แล้วแหละมั้ง ไม่ต้องแล้วแหละ ไม่เอาละรองเท้าโยนทิ้งไป โอเค เราไปหาหมูกันดีกว่า เพื่อให้ชุดของเรามันสมบูรณ์แบบนะคะ แล้วก็หาลูกธนูด้วย โอเค ตอนนี้นี่น่าจะไม่มีแล้วมั้ง เนาะ
ครับ
ทางนี้ไปดูแล้วเนาะไม่มีอะไรเนาะ
ไม่มีครับ
โอเค ไป งั้นเราก็กลับกัน โบะ let's go กลับบ้าน โอเค
ไม่อยู่ในถ้ำนะคะ
ว่า ขอร้องล่ะ
โอ้
ขอลานกว้างลานกว้างได้ไหม ขออยู่ลานกว้างได้ไหม อะไรอะที่ไหนอะเอ้าเอ้าโอ้โหทำไมมันมาตรงนี้วะ
อุ้ยมีดินตรงนี้หรือว่ามันอยู่
หรือว่าเราอยู่
อุ้ยน้ำ
ว่ายขึ้นไปว่ายขึ้นไป
เอ๊ะตันหรือเปล่าครับ
ไหนลองดิ ตันไหมตันไหม
อ๋อโอ้มันอยู่ในถ้ำน้ำอีกที
ฮะ
มันอยู่ในถ้ำน้ำ
อีกทีหนึ่งโอ้สวยจังเลยอ่ะ
ตาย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 
โอ้โหแต่ทางนั้นมันมีหายใจอยู่นะ เนี่ยตรงเนี้ยมีหายใจอยู่ บอกวะ ตรงไหนวะ ตาย นี่ตรงนี้หายใจตรงนี้โอเคได้
สงสัยต้องขุดขึ้นแล้วล่ะค่ะ
เนาะทำไมมันมาเกิดตรงนี้วะเนี่ย โอ้โหขึ้นมาทำไมเป็นงี้เนี่ย
โอ้ไม่มีข้างหลัง ข้างหลังน่ากลัวกว่า
โอ้โห ผี โอ้โหโครงกระดูกยังเยอะดีแล้วที่เราอยู่ตรงนี้ หวัดดีฉันต้องการลูกธนู
อุ้ยติ้ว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 
เออ
ติ้วติ้วติ้ว
ฉันต้องการลูกธนูฉัน
มีต้องฆ่าโครงกระดูกครับมันจะได้ทอง
อ๋ออย่างนี้นี่เอง อยู่ไหนอ่ะอ๋อนี่ไง ฉันขอลูกธนูหน่อย ขอหน่อย
อ้าว
โอเคขอโอ้ยไม่เอาโอ้ยระเบิดระเบิดระเบิดแล้วได้ลูกธนูมาเท่าไหร่เนี่ยโอ้โหได้มาเยอะเลย ได้เลยเยอะๆเลย โอ้โห ได้ของมาเยอะเลยได้ลูกธนูมาเพียบเลยดีมาก ต้องอย่างนี้แล้วล่ะหนูมีลูกธนูยังลูก
มีแค่2ค่ะ
อ่ะเอาไป1กองฉันมี2กองเฮ้ย3กองนิดๆ3กองเอ้ย เรานอนกันไหม
มีแต่เตียงเราอยู่นู่นนะ
เอา
อ๋อไม่เป็นไรเรามีลูกเอามีใยอยู่ตรงนี้
เออมีใย
แต่เรามีคนที่ห่วงใยอยู่ตรงนี้เลย แต่มันเช้าแล้วว่ะมี
ตัวเล็ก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  ตัวเล็ก
แต่มันเช้าแล้วล่ะค่ะ
เช้าแล้วเหรอนอนเถอะมาแล้วว่ะมาเป็นโอ้โหโอ้โห
อ้าวเฮ้ยลามะ
อย่า
พ่อค้ามาทำอะไร
ยามะโอ๊ย นอนแล้วนอนไม่ได้ด้วยนอนไม่ได้ด้วยนอนไม่ได้ด้วย โอเคฉันสบายใจแล้วอย่างน้อยไม่ได้เข้าป่าโอเค
โอ้ยขวาต้องผ่านกองขยะ
โอเคอย่างน้อยไม่ได้เข้าป่าฉันสบายใจแล้วอุ้ยเต่าเต่า เต่าว่ายน้ำมาโอ้สวย เต่า เฮ้ยสองตัวเลยสองตัวฮึบ ไหนคือหมูวะเนี่ย ไม่มีหมูสักตัวเลยนะเนี่ย มีแต่แกะไก่เลยนะเนี่ยโอ้โหมันมีแค่ตอนนั้นให้จริงๆนะเนี่ย โอ้ยแกะเยอะอุ้ยหมู่บ้านหมู่บ้านเจอหมู่บ้านโอ้เจอหมู่บ้านเจอหมู่บ้าน อยู่ไกลเหมือนกัน
โอ้โห
Let's go Let's go เรายังไม่เจอหมูเลยอยากเจอหมูก็ไม่มีหมูมีแต่หมู่บ้าน
เราต้องไม่ต้องการมี ถ้าต้องการ
เฮ้ยหมูเจอหมู
เฮ้ย
สองตัวสองตัว ใช่ไหม ใช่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 หมูสองตัว เฮ้ยพอแบบฉันคิดถึงปุ๊บนี่เธอก็โผล่มาหาฉันเลยไฟไหม้ป่าอีกแล้ว
เฮ้ยมากกว่าสองมีสี่
เฮ้ยหมูสี่ตัว จะให้ตัวเหรอให้ไม่ตัวเหรอ ว้าวเข้าไปดับอะไรลูกป้าบ อะไรอ่ะ
โอประกัน
ทำไมหนูได้แต่ประกันวะ
ชีวิตหนูว่าหนูก็ไม่ได้อันตรายขนาดนั้นนะ
เออว่ะทำไมหนูได้แต่ประกันวะเข้าไปดูในหมู่บ้านดิ เฮ้ยเจอหมูอีกแล้วอะเฮ้ยน่าสนใจกว่าหมู่บ้าน หมูปะวะโอ้ยฉันสายตาฉันหวาดระแวงไปหมดเลยฉันอยากได้หมูไงเจอม้าด้วย
หมูมีหมูจริงฝูงใหญ่ด้วย
เออหมูโอ้โหโอ้โหโอ้โหจริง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 
โอ้งั้นเราอยู่แถวนี้ก่อนนะคะมี่ อย่าเพิ่งไปไหน
เออโอเคมีได้อันนี้มา
ประกันอีกแล้ว
เฮ้ยลานกว้างน่าจะมีหมูอีกนะเนี่ย หมู Hello I love you พิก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 โอ้โห หิวหิว หมูจ๋า where are you พิกพิกโอ้โหลานกว้างลานกว้างโอ้โหอยากชอบฉันชอบลานกว้างแบบนี้แหละไม่เข้าแล้วหมู่บ้านอะ ไม่ชอบแล้วหมู่บ้านไม่ชอบ หมูอยู่ไหน เฮ้ยมืดแล้วมืดแล้วมืดแล้ว มืดแล้วใกล้ถึงยังไม่รู้แต่ว่ามืดแล้วนอนลูกนอนลูกนอน นอนลูกนอนลูกหนูจะเงยหน้าแบบนี้อยู่ไม่ได้นะลูก
นี่เดินทางมาถึงตอนไหน
หนูจะเงยหน้าแบบนี้ไม่ได้นะลูกนะโอเค เดี๋ยวสิ ไปทางนู้นต่อนะฮะ ไปโป๊ะโป๊ะเอาแตกอีกโอ้ตายแล้ว เรือไหมเรือไหม เรือดีกว่า
โนมี่โนมี่โนมี่
มาเลยมีเลยมาเลย เออไปเลยตรงเลยลูก Let's go เขาบอกว่าให้ขุดลงไปตรงเนี้ย โอ้โหเร็วเกินโอ้ยโอ้ย โอ้ยเร็วเกินไปอุ้ยลงน้ำเลยเหรอ อุ้ยไหวไหมเนี่ยเฮ้ยแต่เราหายใจในน้ำได้อยู่นะเนี่ยตอนเนี้ย บุ้ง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 
ลงไปอีกแล้วครับท่าน
ทำไมมันลึกผิดปกติ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจอแล้วเจอแล้วถึงแล้วนี่ไงถึงแล้วตามชี้มาแต่เราต้องไปตามหา กล่องเพียบเลยว่ะโอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวนะ ใส่อันใหม่แล้วกัน อันเก่าเอาไว้ในนี้เออไม่ค่อยได้ใช้เอาไป เจอแล้วเจอโอ้โห เออเอ้ยโอ้ยโอ้โห เยอะเยอะโอ้โหยังไงวะเนี่ย ปาก ปากหนูเห็นชื่อมีไหม หนูมองต่ำลงมานิดนึงอ่ะฉันลงมาข้างล่าง เห็นไหมเห็นชื่อไหม เห็นชื่อไหม
ไม่เห็นครับ
เห็นไหมเห็นไหม
ไม่เห็นครับพี่
หนูก้มลงมานิดนึงลูกก้มหน้าลูกเดินลงมาลูกก้มหน้าแล้วเดินลงมาลูกแล้วปักปักอะไรวะเนี่ย
ลงมาลงมา หนูยังไม่เจอทางลง อ๋อมีอยู่ตรงนู้นอู้
เออฉันเห็นแล้วเออนั่นแหละลงมาทางนี้นี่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  เราอยู่ไม่ไกลกันหรอก โอเค วางเตียงเลยลูกจัดไป ปิดก่อน โอเค โอเค let's go ขึ้นนอนดิเอ้ยไม่ใช่วายวายวาย ไปแล้ว <coughs> มังกร เจอกันอีกแล้วนะ
วันนี้เตรียมร้องไห้นะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
อ้าว วันนี้ไม่เกิดตรงโอ๊ยอ้าวกำลังจะคิดอยู่ว่านึกว่าจะไม่เกิดไอ้ตรงที่มันมี obsidian
เฮ้ยเฮ้ย ก็ไปเลยสิครับ let's go โอ๊ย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 
โอ้ เป็นการ generate ที่แปลก
ยังไงวะเนี่ยเออวันนี้ตั้งแต่แรกแล้วแปลกตั้งแต่แรกเลย เฮ้ยมันแปลกตั้งแต่แรกเลย เตี้ยไปฮึด โป๊ะโอเคตุ้มไปหนึ่ง ถึงปะวะ เออเอออ้าว อันนี้ต้องปีนหน่อย เดี๋ยวขึ้นไปก่อน ต้องยิงสูงๆเปล่า
อ๋อหนูมาแล้ว
โอเคไปเลยเออโอเคโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจอพิษ มาดิมังกรอะ ก็มาดิ
เอาโอ๊ยเดี๋ยวเอา
ฮะ
ก็ตอนหนูตายเองนะ
มันมากัดหนู
หนูกำลังจะบินหนีมันเลยมันจะบินหาหนูอย่างเดียว
ไปเราไปนรกเราไปนี่กัน อยู่ไหนวะ ดีเอ็นน้อยไหนวะ
นู่นครับอยู่นู่นครับอยู่นู่น
เออโอเคโอ้ตายแล้ว มาตอดแล้วก็ตายอ่ะพวกเธอนี่มันตอดแล้วก็ตายอ่ะลงได้ไหมตรงนี้โอเค ฉันจะปาไปได้ไหมเนี่ยฉันขอขึ้นสูงๆหน่อยแล้วกัน ตอดแล้วก็ตายอีกแล้ว
มีเต่าขึ้น
ตอดกันเองแล้วก็ตายกันเองนักเลงพอนะเนี่ย
หนู ห้าวแล้วนะแต่ก็ยังจะไปต่อ
เออไปต่อหรือพอแค่นี้อะไรเงี้ย แล้วเขาก็ตัดสินใจที่จะไปกันต่อ ก็แล้วแต่เลย ไหนละ ใกล้ยังอะใกล้ละใกล้ละ ฉันต้องไปให้ใกล้ที่สุดฉันเป็นคนปาแม่นมากจริงๆฉันพูดเลย ฉันก็เลยต้องไปใกล้หน่อย
หนูว่าใกล้แล้วนะมิ
โอ้โหไม่ใกล้เลยอะไกลอะ เฮ้ใกล้อีก ปาเข้าไป
ใกล้อีกนิดก็อาจจะสิงแล้วมี
ฉันปาเข้าไปแล้วไม่เห็นมันไปเลยเนี่ยปาแล้วเนี่ย โอเคเรียบร้อยมาแล้ว เดี๋ยวนะทำไมเราอยู่ข้างบนมันวะ แล้วก่อนนะ
เอ๊ะ อะ เอ๊ะ
เฮ้ย
ไม่ใช่
เฮ้ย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 โอ้ยที่นี่มันที่ไหนวะเนี่ยทำไมมันแปลกๆแล้วดิ
ที่ไหน เอ๊ะ
ฉันไม่มีปีกกับเขาด้วยทำไง
มี มันไม่ใช่อะมีมันไม่ใช่ NCT
เอ้า
มันไม่มีต้นไม้อ่ะ
เอาแล้วต้นไม้ไปไหนอะ มันคืออะไรที่นี่มันคือที่ไหน
โลกนี้มันแปลก
มันแปลก
มีเรากลับกันเถอะ
ฉันว่ามันเดี๋ยวฉันว่าต้องไปทางนู้นดู นี่ไงมันมี something แล้วอะไรวะ
ตกใจเลยต้นไม้ให้
โอ้ my god มันคืออะไรม่วงๆนี่อุ้ยตัวอะไรอะ ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว
อ๋อตัวที่มันอยู่ตอนที่เราไม่ยอม
มาจากไหนหนูมาได้ยังไงหนูไม่ต้องมาพูดเลยเอ๊ะ อุ้ย
อุ้ยอ้าว โอ้ มาต่อกันอีกแล้ว
อู้
อุ้ยคริสตัล
อุ้ยทำไมฉันบินไม่ได้อะ โอ๊ย
มีก้มหน้าลงด้วยนะคะ
เฮ้ยนั่นอะไรนั่นอะไรนู่นนู่นนู่น
อุ้ย
โอ๊ย เฮ้ยมันแปลกๆแล้วเนี่ยนรกมันแปลกๆมันเอ้ยไม่ใช่ ดีเอ็น
ดีเอ็นค่ะ
มันแปลกๆมันเปียกๆเลยจริงๆมันคืออะไรวะ นี่ข้างล่างคืออะไรก็ไม่รู้อ่ะ อุ้ยอุ้ย
เขามาต่อเฉยๆเขาไม่
อ๋อเนาะ โอเคข้างล่างคืออะไรไม่รู้อ่ะ โอ้ มันอลังการไปแต่เรืออยู่ไหน อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง โอเค อึบ นี่ไงอันนี้คือผลไม้ที่มันจะต้องมีพื้นฐานของที่นี่ ผลวาร์ปผลวาร์ป อะไรวะเนี่ยมันคืออะไรกันวะเนี่ย
โอ้มีตรงมาอีกนิดนี้บินตรงมาเลยค่ะ
ตรงมาแล้วฮะโอ้ อะไรกันครับ
อุ้ยแล้วก็ยืนเดินไป
เรืองแสงได้ โอ้น่าจะแค่นี้เหรอมั้งเนาะไม่น่าจะมีอะไรแค่แบบเป็นโลกประหลาดประหลาดประหลาดตั้งแต่อีหมูเกิดเยอะแล้ว
ประหลาดตั้งแต่เราอยู่ในป่าแล้ว โอ้สูงมาก
โอ้จริง โอ้ my god Oh my god บางทีก็น่ากลัวไป มันน่ากลัวไปตั้งแต่มังกรตายแต่แรกแล้วแหละจริงๆ อะไรกันเขาเนี่ย
ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์ progress89 มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะ อ๋อ อันนี้เป็นเล็งแนะนำเลย
ขอขอบคุณ True Super Fiber Gamer Pro Pack ที่สนับสนุนแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์สุดแรงเพื่อเหล่าเกมเมอร์ตัวจริง ในราคาใหม่ โคตรคุ้ม เสถียร เริ่มต้นเพียง 899 บาทต่อเดือน ความเร็ว 200 ต่อ 200 เมก เล่นเกมเล่นเน็ตลื่นไหล ไม่มีสะดุด แถมค่าอัพโหลดเท่ากับดาวน์โหลดอีกด้วย บอกเลยงานนี้เล่นเกมก็ดี จะสตรีมก็ง่าย เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ description ด้านล่างคลิปนี้เลย และเพื่อนๆสามารถเข้าไปสมัครแพ็กเกจนี้ได้ที่ www.truesuperfibergamerpropack.com อย่าลืมคลิกเข้าไปดูกันนะครับ